ทำเพจอย่างสวยให้ข้อมูลลูกค้าอย่างดี มีลูกค้าทักมาสนใจค่ะสนใจค่ะสนใจค่ะ แต่ปิดการขายไม่ได้ เพราะคุณขาดสิ่งนี้ค่ะครูธัญจะสอนลูกศิษย์เสมอเลยว่า ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ 2 สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ 1. คุณจะต้องเป็นนักการตลาด 2. คุณจะต้องขายเป็น และถ้าคุณเป็นนักการตลาดแล้ว คุณขายเป็นแล้ว และมีลูกค้าทักคุณเข้ามา คุณให้ข้อมูลกับลูกค้าไป คุณให้รูปภาพ คุณให้ราคากับลูกค้าไป และลูกค้าอ่านแล้ว ลูกค้าไม่ตอบกลับ ลูกค้าเงียบหายไปเลย คุณจะต้องทำแบบนี้ย้ำเลยนะคะ คุณจะต้องสวมวิญญาณบทบาทของการเป็นเพื่อน คุณเคยคุยกับเพื่อนไหมเวลาที่คุณมีปัญหา คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณรู้สึกกังวลใจ แล้วคุณคุยกับเพื่อนคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าแบบพอเพื่อนคุณให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณมา คุณจะรู้สึกว่า สบายใจแล้วก็เชื่อเพื่อนของคุณ เพราะนั้นคุณต้องสวมวิญญาณของการเป็นเพื่อนค่ะ ง่ายๆเลย โดยการที่ตั้งคำถามก่อนว่าคุณลูกค้าคะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนไหมคะ และตอนนี้คุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหากังวลใจในเรื่องของอะไรบ้างคะ ถ้าเราขายครีมเนี่ยเราถามลูกค้าไปได้เลย เราหยอดไปได้เลย ลูกค้ากังวลใจเรื่องอะไร แล้วเราก็บอกวิธีการแก้นะคะเราบอกวิธีการแก้เราบอกสรรพคุณของเขาตอบโจทย์ในปัญหาที่เขากังวลใจอยู่ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณสามารถปิดการขายได้แบบแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเพจคุณปังแล้วลูกค้าทักมาแบบรัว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 แต่ปิดการขายไม่ได้ คุณต้องสวมวิญญาณของการเป็นเพื่อนค่ะ ถามลูกค้าให้มากที่สุด เขามีปัญหาอะไรเหรอ กังวลใจในเรื่องอะไรเหรอ และตอบเขาให้ได้ แก้ปัญหาให้เขาให้ได้นะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดบอกผลลัพธ์ด้วยว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณแนะนำอะไรเขาในสิ่งที่ดีๆ ไปได้ คุณแนะนำไปเลยค่ะ รับรองว่าคุณจะปิดการขายได้แบบง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งถ้าอยากสวย อยากหน้าเด็กอยากหน้าอ่อนเยาว์และอยากทำธุรกิจความงามของคุณให้สร้างเม็ดเงินได้เยอะๆ อยากเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ การสร้างแบรนด์ในโลกออนไลน์ กดติดตามครูธัญสอนปั้นแบรนด์ไว้ได้เลยค่ะ กด See first ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์